สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ วันนี้อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกให้การต้อนรับศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยคณะที่ปรึกษา ก่อนเข้ามอบนโยบายคณะรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมนิทรรศการที่ทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจัดขึ้นอย่างมากมายอาทิเช่นการดูแลสุขภาพแบบไทยด้วยท่าฤาษีดัดตนผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีการพัฒนาและวิจัยต่อยอดจากงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 1 ถึงครั้งที่ 12 การให้บริการตรวจรักษาโรคจากโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานการสาธิตการทำเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพและหลังจากที่เยี่ยมชมนิทรรศการเสร็จสิ้นแล้วนะคะได้เข้าห้องประชุมเพื่อฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานจากอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มอบนโยบายตามภารกิจของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเป็นลำดับต่อไป
อย่าลืมนะครับ เจ็บป่วยครั้งใดให้ใช้ยาไทยก่อนไปหาหมอ